เคก็มาอยู่กับช่องเราแล้ว มา ไปเราจะไปกันเป็นทีม เอา เริ่มเกมพอดีเลย ยิงหัวทุกเม็ด ก็แค่เล็ง เอา แต่แต่แต่ อันนี้บอทปะเนี่ย เนี่ยเนี่ยจะได้บอทปะ น่าจะเป็นคน แต่เขาเพิ่ง แบบเขาน่าจะแบบเพิ่งเล่น อ๋อ ฮัลโหลนกกรงหัวจุก ได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ จี เอ็ม ปะเนี่ย เออน่าเขาน่าจะแจกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดู
Battle Royale. Battle in style.
นะ กดแยกไปเลย
Head there.
เออ
Head there.
ตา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  มาสกีดีกว่าเรือสกีทำไม บ้านมีหมดแล้วทำไมเราเยอะ มาสกีก็มีคนลงเยอะเลย เพื่อนยังไปเอาไอ้นั้นเนี่ย สุดร้ายเพื่อนเลย อันนี้มันน่าจะเป็นแบบกลางๆวงเนาะ เงี้ยว อุ้ย ชะ
Got a gun!
อ้าว คิดว่าตัวศัตรูอีก หาคิดว่าศัตรูที่ไหนได้เพื่อนนี่เอง เราต้องดำรงชีวิต
Capturing the revival point.
คึบ อืม เจอกระเป๋า สองตั้งแต่เริ่มเกมนี่มันโชคดีจริงๆถ้าเจอกระเป๋าหนึ่งนี่เราซวยเลยซวยหมดบ้าน ไม่รู้ทำไมต้องซวยด้วย แต่เรามีแต่ปืนชาร์จเนี่ย หรือว่าหมู่บ้านนี้เราครองหมดแล้วเราครอบครองหมดแล้วคงไม่กล้ามาหรอก เฮ้ยขับรถเริ่มไม่เป็นละ เงี้ยว เอวสะเอวเปลวเปลว เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ แต่ใบสานาแรง อืมไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีปืนอะไรเลยเหรอ เอ้ามีหนึ่งพันแล้ว มามามาใช้ปืนนี้ดีกว่าในเกมนี้ เอ้า ยิงไม่โดน แน่น่าน่าน่า เราจะให้โอไลออนของเรามันปลุกชีพกลับคืนมาก่อน แต่มานึงนะรอ โอเค โอไลออนปลุกชีพได้แล้ว นี่กินสูบ ยาเผยฤทธิ์ของโอไลออน
Capturing the defense airdrop.
เฮ้ยเฮ้ยปืนอะไร ฟามัสฟามัสฟามัสโอเมก้าสามหกเก้าแฮ่ พูดอะไรของเรา ว่าแต่ ตรงนี้ก็ไม่เอา อืมร้านขายของครับ เย้ อยู่ไหนวะ ร้านขายของหายตัวได้ครับ พี่น้อง มามามา เฮ้ยปืนนี้ดีปืนนี้ดี เอ่อเราไม่ต้องไปซื้ออะไรแล้ว
Go for the arsenal.
อืม ซื้อแค่นี้ก็พอ คือเพื่อนเราจะตามมาทุกที่อะถ้าเรามีบัตรคลังแสงอะ เห็นไหม ก็ตามไปก่อนเลยล่วงหน้าแต่ เรายังจะยังไม่เปิดก่อนนะ เราจะไปเปิดแบบ ให้มันห่างๆที่นิดหน่อย เตรียมปืนอันนี้เอาไว้ก่อน ฉันจะเป่าคาถาเพื่อจะรงรัก เออ นะนะ ขอโทษ ที่รอ เออเดี๋ยว นี่ไงทำแบบนี้ก็ได้ เพื่อนเราไม่ตามมาแล้วครับ พี่น้อง เพื่อนเราไม่ตามมาวิธีนี้ก็คือดีมาก
Arsenal unlocked.
เพื่อนเราไปไม่ตามมาเลยอ่ะ เฮ้ย มันเจ๋งเกินแล้ว เราเราจะใช้วิธีนี้ไปตลอดชีวิตเลยอะ ก็คือถ้าเพื่อนไปอยู่ตรงคลังแสงก่อนใช่ปะ เราก็จะหลีกไปอีกคลังแสงหนึ่งแล้วเพื่อนเราก็จะได้แบบ โมโหใส่หน้าเรา ทำไมเพื่อนไม่มาเปิดเสียงฟังนี่เอาพูดเล่น อืม เพิ่มเลือดให้เพื่อนก่อน เพิ่มเลือด อืม ไปเก็บของฟรีดีกว่า ไปเก็บของฟรีก็คือตังค์นั่นเอง น่าหกร้อย หกร้อยดีมาก อ่ะ โอเค อืม แล้วแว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 ว โอเคก็เริ่มจะกรอง นี่เห็นไหมรถแรงขึ้นแล้ว งี้น งี้น เพื่อนลองไปพีคเราก็
Go for the arsenal.
ลองไปพีคด้วยดิครับพี่น้อง เอ้ยเดี๋ยวดูดิ มีใครอยู่แถวนี้เปล่า อะไรเนี่ย เออคุณมีความคิดเห็นอะไร แนว มาเลยครับ ไม่กลัวใครแล้ว กลัวนอกจากโปรนี่แหละ กลัวพวกโปร เพราะมันแบบ เออ เราชอบ ไม่อยากเริ่มด้านสองอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
Help me!
ช่วยด้วย อ่าไม่ ไม่ฆ่าใครเลย เฮ้ย พันสองพันชุบได้ชุบได้
Help me!
เฮ้ยนั่นไง จริงด้วย เฮ้ย ฮ่า อืม
Help me! Help me!
ขอเพื่อนให้ช่วย
Help me!
ไม่เพื่อนทำไมไม่ชุบ
ไหนกันนั่นติม
Help me. Thanks.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนมัน มันอยู่ไหน เอ้า เอาไปหมดเลยอะ
ถิ้มเหรียญให้กันเบิดคุคนมันก็ได้ชุบกัน
Thanks. Help me!
เหลือความหวังเพื่อนแล้ว
Help me!
อืมเพื่อนเราน่าจะแบบ อืม ต้นหัวแต่เพื่อนเราตาย โอ้ไม่ คลิปนี้ก็จบแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปลงแล้วบาย